เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะเรายังอยู่ที่ K Village กับร้านอาหาร วอเตอร์ เครส นะคะอยู่ที่ชั้น G สุขุมวิท ยี่สิบหก นี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะแต่ว่ามาที่ร้านนี้เพราะว่าคำแนะนำของนักข่าวสายอาเซียนจริงๆแล้วบอกว่าเดินทางรอบโลกเลยทีเดียวก็คือคุณชิปจิตนิยมค่ะสวัสดีค่ะพี่ชิปค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
อยู่ที่นี่สองวันโอ้โหทานอาหารไปก็ได้ความรู้เรื่องอาเซียนของพี่ชิปไปด้วยนะแต่เมื่อวานที่ชิปค้าอย่างนั้นเรื่องปิ่นโต
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าคุณหญิงต้องเอาปูปูนิ่มกลับบ้านแน่ๆเพราะมันอร่อยไงฮะ
ไม่บอก ประเทศพม่า เอา จริงเหรอคะวันนี้เป็นเมนูปูนิ่ม
อ่า เป็นเมนูที่คนต่างชาติชอบ
เอ้าทำไมคะ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฮ่องกงเขาบอกว่าทานแล้วมีประโยชน์นะแล้วก็หาทานยาก
อ๋อ ทำไมมันเป็นปูนิ่มได้อะพี่
โอ้ประวัติคืออย่างนี้เขาบอกปูเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่มันจะต้องลอกคราบมันจะมีช่วงที่ลอกคราบสักเจ็ดวัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเจ็ดวันเนี่ยต้องไปชิงตัวมาก่อนเลย
ค่ะ โอ้เหรอ
<laughs> แต่
มันเหมือนกับคือเก็บตัว
ต้องเก็บตัวมันมันจำศีลนะมันจะไม่กินของที่มันสกปรกเลย
เก็บตัวเพื่อจะได้ อ๋อล่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า virgin มากสำหรับปูนิ่ม
virgin โอ้แต่ละ
<laughs> น่ากินนะ <laughs> ฟังดูอาจจะดู
ชอบ virgin
<laughs> นะฮะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วคุณหญิงรู้ไหม
ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งปูนิ่ม มากที่สุดในโลกรู้ไหมว่าแหล่งที่มามาจากไหนเมืองไทย
มาที่ไหนคะ
แถวจันทบุรีตราดมีเยอะมากเลยครับ
อ๋อก็แบบทะเลเนาะ
เมื่อก่อนนี้เขาเก็บตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้ก็มีฟาร์มแล้วปูเนี่ยจะมีพวกแคลเซียมเยอะมากนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มันจะมันจะน้อยกว่ากระดูกปูที่มีกระดูกแข็งทั่วไป
เอาก็แน่นอนกระดองเราทานไม่ได้อ๋อมีคนก็บอกปูนิ่มเนี่ยคอเลสเตอรอลน้อยกว่าปูธรรมดา
นี่จึงเป็นประโยชน์ของมันใช่พวกแคลเซียม ปูธรรมดาใช่นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ แหมประโยชน์มหาศาลแคลเซียมสูงกว่าแคอเลสเตอรอลน้อยกว่า
อร่อยมากมายฮะ <coughs> ว่าแต่จะใส่เป็นตัวกลับบ้านไหม
<laughs> แซวอีกแล้วทำไมอะปิ่นโตมันทำไมนะพี่
<laughs> อร่อยจริง อืม เราไม่จบ
ตกลงจะเล่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ <laughs> ทำไมนะคะทำไมนะคะ
<laughs> เอาไงดี ปิ่นโตเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังคือไม่ว่าคนรุ่นไหนระดับไหนนะฮะอืมอร่อยมาก
อืมอร่อย อร่อยอร่อยอืม
ต้องถือปิ่นโต เพราะว่าคนพม่าคนเมียนมาส่วนใหญ่ ยังไม่ค่อยนิยมไปกินข้าวนอกบ้านเท่าไหร่นะ
อืม
เหมือนคนอินเดียที่ว่า
อ่าค่ะค่ะ
กินข้าวอยู่กับครอบครัวแล้วก็ประหยัดด้วย
อืม
ยิ่งอาหารในภัตตาคารเนี่ยส่วนใหญ่จะแพง
อืม เอาแล้วเขาขายได้เหรอร้านอาหาร
อืม ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้มีร้านอาหารไทยพยายามไปเปิดที่นั่นแต่ก็มีคนที่มีระดับกินคนพม่าเมียนมารวยก็มีนะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วคนต่างชาติที่อยู่เมียนมาก็เยอะเพราะฉะนั้นคนเมียนมาก็ยังถือปิ่นโต
อืม อ
ใส่กับข้าวไปืกินด้วยกันก็ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะ
ม แปลว่าหญิงก็เข้าข่ายคนพม่าเนาะ
สมัยเด็กๆใช่ไหม
มาตอนนี้แหละ <laughs> เพราะหิ้วปิ่นโตทานทั้งเช้าทั้งกลางวัน
โอ้คนรวยก็อย่างนี้แหละ
อืมตาตาทั่ว
<laughs> นะครับ รวยแล้วมากินที่นี่อร่อย
ไม่ได้ ว้า
ที่นี่อาหารไม่แพงนะแต่ว่าผมว่ารสชาติกับคุณภาพดีมากนะครับ
อืม อาหารสุขภาพ คือหลักๆหญิงว่านะ
ครับ
อาหารแพงถูกไม่สำคัญสำคัญว่า
สุขภาพสำคัญมาก
อาหารสะอาดแล้วก็เน้นเรื่องสุขภาพ
แม้แต่น้ำแม้แต่น้ำ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ อืม
ของคุณหญิงน้ำอะไรเอ่ย
ของหญิงน้ำมิ้น
น้ำบิน
น้ำกระเจี๊ยบนี้ขับปัสสาวะ
อ่า
น้ำมิ้นนี่
สมุนไพรทั้งนั้นครับ
สดชื่น มีอะไรนะกลิ่นหอมน้ำมันน้ำมันหอมระเหย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะกระเจี๊ยบที่นี่
ทำไมคะ
ไม่หวานเจี๊ยบแบบที่เราเคยกินข้างนอกนะ
อืม
บางทีก็ใส่น้ำตาลเยอะแล้วทำให้กินแล้วอันตรายเลย
อืมอืมอืม อืม
เดี๋ยวน้ำตาลสะสมเยอะ
ใช่เป็นเบาหวานอืม
เป็นเบาหวานด้วยแต่กระเจี๊ยบที่นี่เนี่ยเขาเน้นความเป็นสมุนไพร
แหมดีไปหมดทุกอย่าง
ดีไปหมดนะฮะ
พวก วอเตอร์ เครส
ไม่ผิดหวังที่แนะนำมาที่นี่
<laughs> พี่บอกหรือหญิงบอกนะ
เป็นความภูมิใจ <laughs> ต่างคนต่างบอก
ต่างคนต่างบอกเพราะเราทานประจำ
แล้วมาเขาเรียกอะไรนะฮะมาประจบกันพอดีว่าเอ๊ะต่างคนต่างมีประสบการณ์ที่นี่
อ้าวร้านเดียวกันนะชอบร้านเดียวกันเหมือนกัน
นะฮะ เพราะฉะนั้น
ยังไม่จบ
ครับ
ยังมีอีกหลายเมนูที่คุณชิปจะแนะนำนะนี่เพิ่งผ่านไปแค่สามเมนูเท่านั้นเอง
อ่า ครับ ปูนิ่ม
วันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างที่ วอเตอร์ เครส แห่งนี้กับคุณชิปจิตนิยมวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่ชิปนะคะ
อ่า ขอบคุณมากครับคุณหญิงครับ
ยังอยู่กับเราพรุ่งนี้แน่นอนวันนี้หมดเวลาสำหรับครัว
ครับ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
อาเซียน ขอบคุณร้านวอเตอร์ เครส ที่ K Village สุขุมวิทยี่สิบหก ชั้น จี นะคะ
ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่
ยอด
ดีครับ
ะ
อาหาร
ดีครับ
กับครัวอาเซียน
หมูแม่อร่อยเนาะ
ก็แม่มีเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไรเคล็ดลับตรงไหนเคล็ดลับตรงไหน
หมูหมัก ซี พี คัดหมูคุณภาพดี ไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง หมักสูตรเฉพาะของ ซี พี
โหเคล็ดลับของแม่
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิสุมารุเปิดโรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ลดกระหน่ำก่อนสิ้นปี เริ่ม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สามโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย